สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองแม่ลูกก็มาฉีดวัคซีนให้น้องมิณอานะคะ ก็คือวัคซีนมือเท้าปากมาถึงแล้ว อ่ะโอเค นี่ค่ะ เราได้คิวที่หกนะคะ คุณหมออุไรวันนะคะ นู่น วันนี้อาม่าก็มาเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่ากลัวนางจะร้องเยอะก็เลยมาเป็นเพื่อนนะคะ มาค่ะ นี่เราชั่งน้ำหนัก
เลยไปยืนด้านนู้นเลย
อ่ะชั่งน้ำหนักค่ะ ชั่งน้ำหนักก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวสิลูก คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งให้
แกะสติกเกอร์ให้หน่อย
อ้าว
สติกเกอร์ให้หน่อยค่ะ
อ่าไหนติดสติกเกอร์ให้ให้นี่แหละอันนี้ค่ะ
มีอะไรไหม
ไหนดูหูก่อนดูหูดูหูดูหูอาม่าเหมือนที่หนูทำนายที่หนูทำอาม่านาย
ไหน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 ขอดูหน่อย
คุณหมอเล่นคุณหมออะลูก เท่าไหร่คะ
สี่สิบเจ็ดค่ะ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าจืดไม่เห็นจะทำอะไรเลย เขาไม่ทำอะไรหนูเลยนะคะ
ทำไมเป็นคนแบบอะไรก็เก่งไปเขาจะว่าอาม่ากับหม่าม้าอีกหรือเปล่าต้องทำเป็นเด็กดีๆหน่อยนะเขาจะได้ชมหม่าม้ากับอาม่ารู้ไหม
นั่งรอฉีดวัคซีนนะคะ อาม่าก็กำลังแบบคำสอนอยู่เดี๋ยวป้าเหมาว่าป้าหมอว่าอีกใช่เลยค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้
เป็นตัวของของตัวเองมาก
คุณแม่คะ ช่วงเนี้ยเขาจะเป็นตัวตัวเองเยอะนะแต่ว่าอะไรที่อันตรายเราต้องสอนเขา
แต่ลูก ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้องกลับบ้านแล้ว มาแม่ อ่ะ นี่ค่ะ อุ้ยเก่งจังเลย
เก่งจังเลย
เมื่อกี้มันมิณอานะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ มือเท้าปากนะคะ ที่โรงพยาบาลวิภาวดีเนาะ ก็เป็นไปอย่างแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราต้องจับให้ลูกเราแบบเร็วที่สุดนะคะ นี่กำลังดูอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงเขาบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนมือเท้าปากเนี่ย ก็คือให้สังเกตอาการนะคะ สามสิบนาที ถ้ามีหน้าบวมตาบวมปากเจอนะคะ ก็คือให้นั่งรอก่อนนะคะ เพราะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยฉีดเลย ถ้าเกิดว่ามีอาการตามเนี้ย ก็คือให้กลับมาหา
ไม่ใช่
พยาบาลเลยทันทีนะคะ
ไม่ใช่ ไหนเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
นี่ค่ะ
เลขหนึ่งอยู่นี่ค่ะเลขหนึ่งอยู่นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เสียของให้มิณอาไปแล้วนะคะ ด้วยความที่นางเป็นคนเก่งมาก
มิน นี
ก็เลยต้องซื้อของเล่นให้นาง
่ สองอ่ะสองสองอันนี้อันนี้
เพราะนางอยากได้มากนะคะ
อันนั้นเลขอะไรเลขสี่เลขสี่อยู่ไหนเลขสี่
นี่ค่ะ ของเล่นก็ที่นี่เลย
สี่อยู่นี่ลูก
ที่นี่ตรงพาวิภาวดีเขาขายนะคะ
หันดิหัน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 ให้มันตรงนี่หันอ้าวใส่ใส่นี่
หม่าม้าบอกให้ซื้อ
อ่า
สมุดระบายสีนะคะไม่เอา
อ่าสี
จะเอาอันนี้
หมายเล่ขหนึ่ง
นี่
ศูนย์
นะคะ
อยู่นี่
หนึ่งห้ากรุณาติดต่อรับยาห้องยาหมายเลข
ตอนนี้เราก็ต้องรออยู่นะคะ
สาม หมายเลขเก้าหกสามกรุณาติดต่อรับยาห้องยาหมายเลข
มาชำระเงินแล้วนะคะนี่ รอ อาปาเขามาแล้ว ก็เรียบร้อยนะคะ ชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นแบบซื้อแบบแพ็กเกจไปเลยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวลองสังเกตอาการมิณอาอีกทีนึงตอนที่กลับบ้านไปนะคะ ว่าที่แขนของมิณอาเนี่ยเขาจะมีแบบบวมหรือเปล่า แล้วก็มีไข้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไข้เกินสองวันเนี่ยให้รีบมาพบแพทย์นะคะสำหรับอาการมือเท้าปาก ก็ยังไงก็เอ่ออยากให้ทุกคนนะคะที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยเนี้ยค่ะ ห้าเดือนถึงห้าขวบ หกเดือนถึงห้าขวบนะคะ ก็มาฉีดวัคซีนมือเท้าปากเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อมันช่วยลดอาการได้จริงๆเนาะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ KIDRUK Channel ค่ะ บ๊ายบาย
มือเท้าปากโรคเท้า
นี่ไง
โรค
บ๊ายบาย